สวัสดีค่ะทุกคนคะ เอากระทะมาทำอะไรคะ
โอเควันนี้เรามาเล่นกับน้ำแข็งแห้งต่อ
เอาหมวกมาทำไมคะ
ลองเอากระทะนี้ก่อน
หมวกเหรอคะ
นะหมวกนะ
อันนี้คือหมวกเหรอคะดู
กระทะค่ะกระทะ
เฮ้
ก็มาเล่นเลยนะใส่ไปในกระทะดูไหม
นี่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น อุ๊ยเงียบกริบ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงลองอีกอันหนึ่งลองอีกอันหนึ่ง อย่างเงี้ยเลย
โอ้กระทะแบบนี้ที่บ้านเด็กจิ๋วไม่มีค่ะ
เหรอครับ
ใช่ค่ะไม่มีค่ะ
เดี๋ยวลอง หน่อยครับขอลองเอาน้ำแข็งแห้งใส่กระทะหน่อยนะครับ มันเงียบไปเนาะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ผมไก่มากเลยนะคะ
ทางนี้เอา โอเค
ตัด ตัด
มันร้องเรื่อยๆใช่ไหม เด็กจิ๋วเห็นมันสั่นไปมาป่ะ วิ่งไปมาเลย เนี่ย เด็กจิ๋วว่าเพราะอะไรรู้ไหม
รู้ค่ะเพราะว่า น้ำแข็งมันร้องก็โอ๊ยปล่อยฉันไปเถอะปล่อยฉันไปเถอะ
เสียงดังละ เสียงดังมากเลยอ่ะ
แม่เย่เล่นค่ะเด็กๆค่ะเด็กอยู่เคยไปเรียนมาแล้วค่ะ
เนี่ย
มันคืออะไรรู้ไหมคะ
เพราะอะไรครับ
มันตดค่ะ
เออไม่น่าใช่นะ
เราลืมใช่ไหมคะ
ไม่น่า ไม่น่า
เราเล่นเด็กจิ๋วคือเด็กจิ๋วรู้แต่เด็กจิ๋วจำไม่ได้
จริงเหรอโอเคนะเราให้ลุงโก้ทบทวนความจำกันแล้วกันไอ้น้ำแข็งแห้งมันเย็นๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอไอ้ตัวนี้มันเย็นกว่าหรือร้อนกว่าน้ำแข็งแห้งครับไอ้
ร้อนกว่า
ร้อนกว่าใช่ไหมพอไปแตะปุ๊บตรงที่แตะมันจะร้อนขึ้นใช่ไหม พอร้อนขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมกับน้ำแข็งแห้ง
มันสั่น
มันเป็นไอ ไอที่แข็งๆมันกลายเป็นไอปุ๊บพอเป็นไอเนี่ยมันก็ดันให้ไอ้ก้อนน้ำแข็งทั้งก้อนอ่ะขยับไปขยับมาไอข้างล่างมันก็ดันดันให้มันก็ขยับปุ๊บมันก็ใช่ก็เลยมีเสียงดังมากเลยค่ะ
พูดกันได้เหรอ แต่เสียงมันก้องกังวานมาก
ลองดูทีไหมลองดูฟังเสียงเนี่ย เนี่ยถ้าหนูสังเกตมันจะ ไม่อยู่นิ่ง ใช่ไหมคะ มันไม่อยู่นิ่งเพราะว่า ไอแก๊สข้างล่างมันดันให้ขยับตลอดเวลาเลย มันก็เป็นเสียงเงี้ยค่ะ
น้ำแข็งตกเลย
โอเค ปวดหัวมากนะ
เด็กจิ๋วที่บอกเองค่ะ
อ่ะคีบออกค่ะคีบออก
เอาแล้วก็ภูเขาแล้วทำไมกระทะสีดำมันแรกมันไม่ดังเหรอคะ
กระทะ นี่นะมันมีสองเรื่องคืออย่างแรกมันหนา หนามันเลยสั่นยากหน่อยแล้วอย่างที่สองคือเห็นผิวมันไหมครับ เห็นมันขรุขระใช่ไหมครับ
ค่ะเห็นค่ะ
ไอ้แก๊สมันหนีอ่ะเพราะลุงโก้คิดว่าแก๊สมันหนีไปตามรอยขรุขระได้มันก็เลยไม่ขยับมากเท่าไหร่เนาะก็เลยเราใช้ไอ้นี่เลยก็เลย มันเรียบแล้วก็เบาบางด้วยมันก็เลยเสียงดังหน่อยโอเค เย้
เย้ตีละครั้งเลย
เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน
เล่นกันนะคะกับปีศาจน้ำแข็งค่ะ
และมิกกี้เมาส์โอเคครับเอานี่
มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์นี่ โอเค
ค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีโบบูมีโบบู
เอ้ย